สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสือครูพันธุ์เสือช่องที่จะพาทุกท่านกินเที่ยวเลี้ยวไปแคมปิ้งและก็ซิ่งไปกับกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ ไปกับผมก๊อฟมานพปัญญาจันทร์สำหรับทริปนี้ครับผมพาทุกท่านนะครับ มากางเต็นท์กันที่สวนคัยวะ ผมไม่ได้กวนท่านผู้ชมครับ มีชื่อนี้จริงๆครับว่าสวนคัยวะนะครับ สวนคัยวะอยู่ในจังหวัดนครนายกนะครับ อยู่ในหุบเขากว้างเลยนะครับ แล้วที่นี่นะครับมีกิมมิคก็คือมีน้ำตกเล็กๆ ให้สามารถแช่น้ำเล่นน้ำได้นะครับ พูดไม่เท่ากับท่านได้เห็นเอง หรือท่านได้มาเองนะครับ ไปชมกันครับ กางเต็นท์เพิ่งเสร็จครับ ค่ายคนอื่น ยังสวยเลยครับ ตอนนี้ค่ายผมยังค่ายอพยพ ฝนตก เละหมดเลย นะครับ เวลานี้บ่ายโมงกว่าๆแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ฝนยังเยอะ อยู่กันในเต็นท์นะครับตอนนี้ ไปไหนไม่ได้เลย
ฝนตกหนักกว่าเดิมอีก
แถมยังตกหนักกว่าเดิมนะครับตอนนี้ ไม่ไหวอะ ยิ่งทีฝนยิ่งตกหนักนะครับ หนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นะครับ หนักขึ้นเรื่อยๆเลยครับ สิ่งที่คิดกับความเป็นจริงครับ <laughs> สิ่งที่คิด คือกางเต็นท์สบายๆชิลๆสิ่งที่เป็นจริงครับ เอาครึ่งหนึ่งไหมหรือว่ายังไง ผมกิน มื้อไหนอะถ้าเกิดมื้อเย็นผมก็ไม่ค่อยกิน แต่ถ้าเกิดกินก็ครึ่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวคุณนอนในน้ำอะวันนี้คืนนี้เป็นปลาคืน ควันออกแล้วครับ ควันออกแล้ว ส่วนใหญ่เตาแพงๆมันจะเบาได้ เบาให้เบาแบบเบาเบาสุดอะมีกี่เบอร์เบาได้อะ ถ้าเกิดเป็นเตาแบบธรรมดามันเบาไม่ได้ ไว้ถ่ายรูปไง โทรศัพท์มีไว้ถ่ายรูป มีเห็นเขาบอกว่า AIS เท่านั้น
ติดแล้วเหรอ
ดงตอนนี้ดง ไม่มีทีท่าว่าจะเบาลงเลย
อืม
แข่งกับน้ำตกมั้งเนี่ย
เสมอต้นเสมอปลายอย่างนี้ไม่ใช่เนี่ยคือปกติ มีแต่หนักอย่างนี้แล้วก็มาปกติ
ต้องเบาถ้าเกิดมีถ่านก็เอาถ่านออก ตอนนี้ข้าวก็เริ่มเป็นเม็ดแล้วครับเป็นเม็ดแล้วก็ตอนนี้เป็นการดงใช้ไฟอ่อนนะครับถ้าอุปกรณ์ครบๆกับเตาแก๊สดีๆนะครับเบาได้อย่างเงี้ย มันจะ work นะครับ วันนี้เนี่ยครับ อาหารหมูสามชั้นหมูแดดตระกูลหมู
เลิศค่ะ
ดูความเดือดดาลครับดูความเดือดดาล อันนี้เสร็จไปกระทะหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ น่ากินจังเลย นะครับหมูสามชั้นทอดของชาวแคมป์ครับลองดูครับผมมองแคมป์ของคนอื่นนะครับก็จะเหมือนแคมป์ที่เขาถ่ายรูปกันสวยๆนะครับแต่แคมป์ของผมตอนนี้นะเหมือนแคมป์ผู้ประสบภัยนะครับไม่มีอะไรเลยมีแต่ฝนอย่างเดียวเลย เห็นไหมครับ เต็นท์นั้น สุดยอดเลยครับเต็นท์ยังใหญ่เลยครับผมนึกว่ามีงาน เต็นท์ใหญ่มาก แสดงว่ามาหลายคน อาหารแคมป์ของเราตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะทานแล้วครับแต่ขาดไปอีกหนึ่งอย่างครับตอนนี้นะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะครับส่งมาให้พวกเรารีวิวกันครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับว่าทำยังไงทำง่ายมากครับแล้วมีติดไว้นะครับมีติดไว้ในแคปกระเป๋า แคมปิ้งหรือว่าที่บ้านนะครับสะดวกสบายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรส แล้วเป็นแบบกึ่งสำเร็จรูปด้วยครับสามารถอยู่ได้นานเกือบ6 เดือนเลยนะครับ และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันครับเดี๋ยวไปข้างนอกครับคลิปนี้ต้องขอบคุณนะครับก๋วยเตี๋ยวเลอรสนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวที่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเป็นกึ่งสำเร็จรูปยังไงก็คือสามารถที่จะพกไปในการกางเต็นท์หรือไปแคมปิ้งได้นะครับผมก็มีติดบ้านไว้ตลอดเลยครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับแล้วมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างเมื่อเราฉีกถุงมานะครับ เราอยู่ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนคัยวะ นะครับนครนายก นะครับเมื่อเราฉีกถุงมาครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ของเขานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ นี่ครับจะมี กะทิผงนะครับอันนี้กะทิผงแล้วก็จะมีอันนี้คือพริกนะครับพริกนี่เขาแจ้งไว้ในซองนะครับว่าให้ใส่ด้วยความระมัดระวังเพราะว่าค่อนข้างที่จะเผ็ดนิดนึงนะครับกระเทียมเจียวแล้วก็เส้นครับมีอยู่2แบบนะครับตอนนี้ที่เขาส่งมาให้ก็คือมีเส้นหมี่แล้วก็เส้นเล็กนะครับแล้วก็มีเนี่ยครับน้ำซอสของเขานะครับดูน้ำซอสของเขานะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับไม่เหมือนกับพริกนะครับไม่เหมือนกับพริกนะครับซึ่ง2อันนี้ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะครับดูนะครับที่มีพริกนะอันนี้ต้องใส่ด้วยความระมัดระวังนะครับคราวนี้วิธีการก็คือเราจะต้องใส่น้ำไป350 มิลลิลิตรหรือประมาณ2แก้วนะครับผมตวงไว้ให้แล้วก็ประมาณ2แก้วนะครับ คราวนี้เราก็ใส่ไปเลยครับ ใส่น้ำเข้าไปนะครับ พอใส่น้ำเข้าไปครับผมบอกเลยว่าซองเดียวเนี่ยจุกเลยครับกินจุกอะนะครับติดแก๊สครับติดเตาแก๊ส ติดเตาแก๊สนะครับแล้วรอจนเดือดนะครับ อันนี้คือขั้นที่1นะขั้นที่1ก็คือรอจนเดือดนะครับเมื่อเดือดแล้วให้ใส่ตัวนี้ครับตัวซอสปรุงตัวนี้ครับซอสปรุงตัวนี้นะครับซอสปรุงตัวนี้ นะครับรอจนเดือดครับรอจนเดือดนะครับ เร่งไฟได้ตามสบายเลยครับตอนนี้นะครับ ผมต้องแจ้งก่อนนะครับตอนนี้นะครับมีด้วยกัน2รสและตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับถ้าเกิดซองเดียวนะครับจะอยู่ที่35บาทแต่ถ้าเกิดเราสั่ง3ซองครับ ถ้าเราสั่ง3ซองครับ จะอยู่ที่100บาทครับสามารถสั่งได้ในเพจเลยนะครับสามารถสั่งได้ในเพจเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับที่ส่งมาให้รีวิวนะครับ ถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์ไหนอยากจะให้รีวิวนะครับอยากให้ช่องเสือครูพันเสือรีวิวนะครับอาหารเกี่ยวกับเรื่องแคมปิ้งนะครับเชิญได้เลยนะครับตอนนี้เปิดรับหมดเลยนะครับ รอจนเดือดครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับก็คือเป็นพวกผักบุ้งหรือผักต่างๆที่ชอบนะครับตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็จะมีพวก ลูกชิ้นตอนนี้ผมก็หาลูกชิ้นตามข้างทางเนี่ยแหละครับกำข้างทางเลยแล้วก็มีแคบหมูนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะครับครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับควันจะขึ้นมาแล้วควันเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เดือดมาแล้วเดือดพักๆๆแล้วควันก็จะขึ้นเลยนะครับตอนนี้เราก็จะใส่ซอสตัวนี้ครับซอสตัวนี้นะครับเป็นซอสปรุงรสแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของเขานะครับเป็นสูตรเฉพาะของเขานะครับผมลองทานแล้วครับอร่อยครับใครที่มองหาก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่นะครับ เชิญได้เลยครับ เทใส่ไปเลยครับ ใส่ไปหมดซองเลยครับน้ำเขาจะออกสีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วตอนนี้เดือดได้ที่แล้วก็ใส่น้ำซอสไปแล้วนะครับคราวนี้มีลูกชิ้นก็ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป อยากใส่อะไรใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป นะครับ ตอนนี้ อ้าว โอเคครับ ต้มครับต้มไปต้มได้สักพักหนึ่งครับเราก็จะใส่เส้นแล้วนะครับ เนี่ยแหละครับ ตรงนี้ ง่ายไหมครับ นี่ พกติดแคมป์ครับพกติดแคมป์ติดกระเป๋าเข้าค่ายแคมปิ้งต่างๆนะครับเมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับใส่เนื้อสัตว์อะไรต่างๆไปแล้วใส่ผักอะไรไปแล้วนะครับเราก็จะใส่เส้นครับ แล้วเราก็ ทำการ คนครับ ตอนนี้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วนะครับ แคบหมูเดี๋ยวเราไว้ใส่รอบสุดท้ายนะครับกะทิกับกระเทียมเจียวเราใส่รอบสุดท้ายได้นะครับแล้วก็ซอสที่เป็นซอสพริกเนี่ยครับเดี๋ยวเราใส่รอบสุดท้ายเลยครับ แล้วก็ต้ม ต้มคราวนี้ก็เดือดแล้วครับพอเดือดได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับคราวนี้ แคบหมูของเราเราก็จะ จริงๆแล้วแคบหมูของเราเราจะใส่ รอบสุดท้ายเลยนะครับแคบหมูของเรา เมื่อทุกอย่างตอนนี้เดือดแล้วนะครับเส้นก็ลวกพอประมาณนะครับเราก็ทำการปิดครับ ปิดแล้วเราก็ทำการ เทลงไปในชามครับ เราก็นำแคบหมูมาวางครับ แคบหมูมาวาง นะครับ กระเทียมเจียว จริงจริงจริงแคบหมูใส่ที่หลังก็ได้นะครับ กระเทียมเจียว ผงกะทิ นะครับผงกะทิ นะครับ ก็จะได้ เนี่ยครับก็จะได้ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับแคมปิ้งนะครับ อยู่ในแคมป์ที่ไหนก็ทำได้ครับนะครับ วันนี้ผมไม่มีผักผมหาผักไม่ได้แค่นั้นเองก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วนะครับพร้อมทานแล้วนะครับ รสชาติ ครับวันนี้ผมขอไม่ใส่พริกเนอะเพราะว่า ผมไม่ทานเผ็ดนะครับ ตรงนี้เลยคือไฮไลท์ครับ จะมีกะทิอยู่ข้างหน้าครับ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสครับ สั่งได้นะครับสั่งได้ในเพจเดี๋ยวผมจะขึ้นที่เพจให้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะครับจำชื่อไว้นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสครับครับแล้วบริเวณที่ผมเดินอยู่นี่นะครับเป็นทางรถไฟนะครับขวามือของผมเป็นร้านกาแฟนะครับที่ตรงนี้สามารถที่จะถ่ายรูปได้เมื่อเขาเสร็จแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับคาดว่าเร็วๆนี้นะครับคอยติดตามในเพจแล้วกันครับ สวยงามครับสามารถทานได้มีน้ำตกไหลลงมาด้วยนะครับเมื่อขึ้นมาข้างบนนะครับตรงบริเวณร้านกาแฟนะครับข้างบนจะมองเห็นทิวทัศน์สวยงามครับ360 องศานะครับแล้วก็จะมีเห็นเป็นตกจำลองนะครับจริงเดี๋ยวเขาอยู่ทางข้างในเดี๋ยวผมพาไปครับนะครับ สวยงามเลยครับถ้าร้านกาแฟเปิดเสร็จแล้วผมคิดว่าเป็นที่ที่ควรจะมาเช็คอินเลยครับ อากาศก็ดีครับ ไม่ต้องไปถึงภูทับเบิกหรือว่าเขาค้อเลยครับตรงนี้บรรยากาศผมว่าฟินเลยนะมีกาแฟนะครับตอนนี้แต่ร้านยังไม่เปิดนะครับ สุดยอดเลยครับมองเห็น360 องศาเลยครับเหลือมองจากด้านบนนะครับเห็นไหมครับทางรถไฟที่กำลังสร้าง โอ้โห ฟินฟินฟิน สวยงามจริงครับ หญ้าตอนนี้เขียวเลยนะครับเพิ่งจะสร้างใหม่นะครับยังไม่ทราบว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับคอยดูจากเพจแล้วกันครับ สุดยอดครับ เป็นน้ำตกจำลองนะครับน้ำตกจำลองตรงนี้ ข้างหลังผมครับเป็นน้ำตกที่ผมบอกว่ามีทั้งหมด2ชั้นนะครับแต่2ชั้นเนี่ยก็สามารถที่ทำให้เราเกิดอันตรายได้เวลาสนุกครับเราต้องระมัดระวังด้วยครับ เล่นได้นะครับ บริเวณนั้นรู้สึกว่าจะลื่นๆนิดนึงนะครับต้องระวังให้ดีนะครับตรงโขดหินนะเวลาขึ้นไปนะครับขึ้นถ้าเกิดจะขึ้นด้านบนขึ้นบริเวณข้างหลังทางนู้นได้เลยนะครับขึ้นชั้นที่2ครับ ครับแล้วบริเวณนี้จะมีฝายนะครับมีฝายเล็กๆให้น้องเนี่ยน้องๆนะครับสามารถที่จะมาเล่นได้นั่งแช่น้ำได้ถ้าเกิดว่าเรามากางเต็นท์แต่ไม่เล่นน้ำสามารถแช่น้ำได้นะครับบริเวณนี้เลยครับสามารถแช่น้ำได้น้ำตกก็จะไหลตลอดเลยครับ น่าสนุกครับ แล้วท่านที่ไม่ได้เอาเต็นท์มานะครับที่นี่ก็มีบริการให้เช่าเต็นท์นะครับเต็นท์ละ200 บาทนะครับมีผ้าปูมีพัดลมให้นะครับและยังมีนะครับเป็นกระต๊อบหรือกระเตงนะครับให้อีกนะครับถ้าเกิดว่าเตรียมเสื้อผ้ามาแล้วอยากจะพักแบบไม่ต้องกางเต็นท์นะครับก็นี่เลยครับคืนละ600 บาทครับจะเป็นกระต๊อบหรือเขาเรียกว่ากระต๊อบหรือกระเตงสักอย่างนะครับเนี่ยครับ สบายๆเลยครับอากาศกลางคืนเย็นมากเลยครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับสวนคัยวะนะครับไม่ได้กวนครับไม่ได้กวนท่านผู้ชมสวนคัยวะจริงๆครับนะครับที่จังหวัดนครนายกนะครับ ถ้าชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วทริปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปกางเต็นท์หรือไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะครับติดตามด้วยนะครับกดด้วยนะครับกดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะครับขอบคุณครับที่ชมจนจบคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ